เปิดตำนานนางสงกรานต์ทั้ง 7 มีที่มาจากอะไรความเป็นมาของนางสงกรานต์ได้มีบันทึกไว้บนจารึกที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กล่าวตามพระบาลีฝ่ายรามัญว่า ครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเศรษฐีคนหนึ่งรวยทรัพย์แต่ไม่มีบุตรไว้สืบสกุล โดยบ้านของเศรษฐีคนนี้ตั้งอยู่ใกล้กับนักเลงสุราที่มีบุตรสองคน วันหนึ่งนักเลงสุราต่อว่าเศรษฐีที่ไม่มีบุตรจนกระทั่งเศรษฐีน้อยใจ จึงได้บวงสรวงพระอาทิตย์พระจันทร์ตั้งจิตอธิษฐานขอบุตรแต่แม้ว่าเศรษฐีจะตั้งจิตอธิษฐานอยู่นานกว่า3 ปี ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีบุตรกระทั่งวันหนึ่งเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ยกขึ้นสู่ราศีเมษ เศรษฐีได้พาบริวารไปยังต้นทันริมน้ำ พอไปถึงก็ได้นำข้าวสารลงล้างในน้ำ7 ครั้ง แล้วหุงบูชาอธิษฐานขอบุตรกับรุกขเทวดาในต้นไทรนั้น รุกขเทวดาเห็นใจเศรษฐีจึงเหาะไปเฝ้าพระอินทร์ ไม่ช้าพระอินทร์ก็มีเมตตาประทานเทพบุตรให้องค์หนึ่งนาม ธรรมบาล ลงไปปฏิสนธิในครรภ์ภรรยาเศรษฐี ไม่ช้าเทพบุตรก็คลอดออกมาเศรษฐีจึงตั้งชื่อให้กุมารน้อยนี้ว่า ธรรมบาลกุมาร และได้ปลูกปราสาทไว้ใต้ต้นไทรให้กุมารนี้อยู่อาศัย เวลาผ่านไปธรรมบาลกุมารโตขึ้นได้เรียนรู้ภาษานกและเมื่ออายุ7 ขวบก็ได้เรียนประเภทจบธรรมบาลกุมารจึงได้เป็นอาจารย์บอกมงคลต่างๆแก่คนทั้งหลาย อยู่มาวันหนึ่งท้าวกบิลพรหมได้ลงมาถามปัญหากับธรรมบาลกุมาร3 ข้อโดยตั้งเงื่อนไขไว้ว่าถ้าธรรมบาลกุมารตอบได้ก็จะตัดเศียรบูชา แต่ถ้าตอบไม่ได้จะตัดศีรษะธรรมบาลกุมารเสีย ซึ่งปัญหาที่ท้าวกบิลพรหมถามธรรมบาลกุมาร ก็คือ ตอนเช้าสีอยู่ที่ไหนตอนเที่ยงสีอยู่ที่ไหนและตอนค่ำสีอยู่ที่ไหน เมื่อได้ฟังคำถามดังนั้นธรรมบาลกุมารไม่สามารถตอบได้จึงขอผัดผ่อนท้าวกบิลพรหมไปอีก7 วันระหว่างนั้นธรรมบาลกุมารก็ได้พยายามคิดหาคำตอบกระทั่งล่วงเข้าวันที่6ธรรมบาลกุมารก็ลงจากปราสาทมานอนอยู่ใต้ต้นตาลโดยคิดว่าหากไม่สามารถตอบปัญหานี้ได้ ก็ขอตายในที่ลับยังดีกว่าไปตายด้วยอาญาของท้าวกบิลพรหมนับเป็นโชคดีที่ธรรมบาลกุมารสามารถฟังภาษานกได้และบังเอิญบนต้นไม้มีนกอินทรีสองตัวผัวเมียเกาะทำรังอยู่ธรรมบาลกุมารจึงได้ยินนกสองตัวผัวเมียสนทนากัน โดยนางนกอินทรีถามสามีว่าพรุ่งนี้จะไปหาอาหารแห่งใดสามีได้ตอบนางนกไปว่าเราจะไปกินศพธรรมบาลกุมารซึ่งจะถูกท้าวกบิลพรหมฆ่าเพราะตอบปัญหาไม่ได้นางนกจึงถามว่าคำถามที่ท้าวกบิลพรหมถามคืออะไร สามีก็เล่าให้ฟังซึ่งนางนกก็ไม่สามารถตอบได้สามีจึงเฉลยว่าตอนเช้าสีจะอยู่ที่หน้าคนจึงต้องล้างหน้าทุกๆเช้าตอนเที่ยงสีจะอยู่ที่อกคนจึงเอาเครื่องหอมประพรมที่อกส่วนตอนเย็นสีจะอยู่ที่เท้า คนจึงต้องล้างเท้าก่อนเข้านอนเมื่อได้ยินดังนั้นธรรมบาลกุมารก็ได้จดจำสิ่งที่สามีนกพูดไว้กระทั่งวันรุ่งขึ้นธรรมบาลกุมารได้นำคำตอบดังกล่าวไปตอบกับท้าวกบิลพรหมเมื่อท้าวกบิลพรหมเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ท้าวกบิลพรหมจึงตรัสเรียกธิดาทั้งเจ็ดอันเป็นบาทบาจาริกาพระอินทร์มาประชุมพร้อมกันแล้วบอกว่าจะตัดเศียรบูชาธรรมบาลกุมารตามคำท้าไว้แต่ปัญหาก็คือพระเศียรของพระองค์หากตกไปอยู่ที่ใด ก็จะเป็นอันตรายต่อที่นั้นอย่างเช่นหากตั้งเศียรไว้บนแผ่นดินไฟก็จะไม่โลกแต่ถ้าจะโยนขึ้นไปบนอากาศฝนก็จะแล้งหรือถ้าจะทิ้งในมหาสมุทรน้ำก็จะแห้งด้วยเหตุนี้ท้าวกบิลพรหมจึงมอบหมายให้ธิดาทั้งเจ็ด ผลัดเวรกันนำพานมารองรับเศียรโดยให้นางทุงสะผู้เป็นธิดาองค์โตเป็นผู้เริ่มต้นซึ่งนางทุงสะก็เชิญพระเศียรของท้าวกบิลพรหมเวียนขวารอบเขาพระสุเมรุ60 นาทีจากนั้นนำไปประดิษฐานไว้ในถ้ำคันธชุลีณเขาไกรลาส และเมื่อครบกำหนด 365 วันซึ่งโลกสมมุติว่าเป็นปีหนึ่งเวียนมาถึงวันมหาสงกรานต์เทพธิดาทั้งเจ็ดก็จะทรงพาหนะของตนผลัดเวรกันมาเชิญพระเศียรของบิดาออกแห่ทำเช่นนี้ทุกๆปีและเนื่องจากเทพธิดาทั้งเจ็ด ปรากฏตัวในวันมหาสงกรานต์เป็นประจำจึงได้ชื่อว่านางสงกรานต์ส่วนท้าวกบิลพรหมนั้นในก็คือพระอาทิตย์เพราะกบิลหมายถึงสีแดงทั้งนี้ในแต่ละปีนางสงกรานต์ แต่ละนางจะทำหน้าที่ผลัดเปลี่ยนกันตามวันมหาสงกรานต์และจะมีนามอาหารอาวุธสัตว์ที่เป็นพาหนะต่างๆกันดังนี้นางทุงสเทวีดอกจันถ้าวันอาทิตย์เป็นวันมหาสงกรานต์นางสงกรานต์นามทุงสเทวี ทรงพาหุรัตทัดดอกทับทิมอภรแก้วปัทมราชภักษาหารอุทุมพรผลมะเดื่อพระหัตถ์ขวาทรงจับพระหัตถ์ซ้ายทรงสังเสด็จมาบนหลังครุฑแต่ทางล้านนาจะมีความเชื่อว่าวันอาทิตย์ชื่อนางแพงศรีคำทำนาย ถ้าวันอาทิตย์เป็นวันมหาสงกรานต์ปีนั้นพืชพันธุ์ธัญญาหารไม่สู้จะงอกงามนักถ้าวันอาทิตย์เป็นวันเนาข้าวจะตายฝอยคนต่างด้าวจะเข้าเมืองมากท้าวพระยาจะร้อนใจถ้าวันอาทิตย์เป็นวันเถลิงศก พระมหากษัตริย์จะมีพระบรมเดชานุภาพปราบศัตรูได้ทั่วทุกทิศนางโคราคเทวีดอกจันทร์ถ้าวันจันทร์เป็นวันมหาสงกรานต์นางสงกรานต์นามโคราคเทวีทรงพาหุรัตทัดดอกปีบอภรแก้วมุกดาภักษาหารเตลังน้ำมัน พระหัตถ์ขวาทรงขันพระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้าเสด็จมาบนหลังพยัคฆ์เสือแต่ทางล้านนาจะมีความเชื่อว่าวันจันทร์ชื่อนางมโนราคำทำนาย ถ้าวันจันทร์เป็นวันมหาสงกรานต์ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ตลอดจนคุณหญิงคุณนายทั้งหลายจะเรืองอำนาจถ้าวันจันทร์เป็นวันเนามักเกิดความไข้ต่างๆและเกลือจะแพงนางพญาจะร้อนใจถ้าวันจันทร์เป็นวันเถลิงศก พระราชินีและท้าวนางฝ่ายในจะมีความสุขสำราญนางรากสดสเทวีดอกจันถ้าวันอังคารเป็นวันมหาสงกรานต์นางสงกรานต์นามรากสดสเทวีทรงพาหุรัตทัดดอกบัวหลวงอาภรณ์แก้วโมราภักษาหารโลหิตพระหัตถ์ขวาทรงตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายทรงธนูเสด็จมาบนหลังวราหะหมูแต่ทางล้านนาจะมีความเชื่อว่าวันอังคารชื่อนางรากสดสเทวีคำทำนาย ถ้าวันอังคารเป็นวันมหาสงกรานต์โจรผู้ร้ายจะชุกชุมจะเกิดการเจ็บไข้ร้ายแรงแต่ถ้าวันอังคารเป็นวันเนาผลหมากรากไม้จะแพงถ้าวันอังคารเป็นวันเถลิงศกข้าราชการทุกหมู่เหล่าจะมีความสุข มีชัยชนะแก่ศัตรูหมู่พานมณฑาเทวีนางมณฑาเทวีดอกจันถ้าวันพุธเป็นวันมหาสงกรานต์นางสงกรานต์นามมณฑาเทวีทรงพาหุรัตทัดดอกจำปาอาภรณ์แก้วไพฑูรย์ภักษาหารนมเนยพระหัตถ์ขวาทรงเข็ม